เรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ ครบ2รอบแล้วครับ ทีนี้เรามาพันดอกครับบัดนี้ เฮ็ดเป็นดอกบัวครับ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าจอมดอกบัวตูมนะครับดอกบัวบานในสีอีกแบบนึงซึ่งผมเฮ็ดบ่เป็น บัดนี้เรามาพันดอกกันเลยครับ ตัวนี้รูดออกไปเลยก็ได้เลยครับเด้อบัดนี้ ยามมาพันดอกบ่จำเป็นต้องใส่แล้วตัวนี้นะครับ รูดออกไปเลยก็ได้ครับ จังสิได้พันง่ายครับ ขั้นตอนนี้ก็สำคัญครับ จอมแหสิงามหรือบ่งามก็อยู่กับเฮาพันดอกนะครับ นี่ครับ ไอ้ตัวที่เฮาตัดไว้เนี่ย สั้นๆนะครับ ถ้าบีบมันล่มลงมาเลยครับ เพื่อเราจะพันตัวนี้ทับนะครับพันเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับเด้อ ครับการพันดอก กล้องผมก็บ่อยากสัตว์ พันเลี้ยงไป เลี้ยงเส้นนะครับ อย่าให้มันทับเส้นกันครับ พันเลี้ยง นะครับ เลี้ยงมาฮอดนี่มันเสมอกับตัวนี้แล้วพันกลับครับ นี่ครับ พันกลับมาครับอันนี้ นี่ครับ ฝั่งนี้เขาก็จะเอาตัวที่เขาทักอันนี้นะครับเป็นกำแพงครับ เป็นความสูงของดอกมันนี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้เขาก็พันอีกครับ พันกลับมาครับ นี่ครับ พันไปเรื่อยๆครับการดึงสีแน่นๆนะจักหน่อยแต่กับบ่แน่นหลาย แน่นหลายยังมันรูดคืนพันคืนมา ทับหมองเขาทักแน่จักหน่อยเลยครับเด้อ เขาก็พันคืนแบบนี้ ครับเรียงไป พยายามให้มันเรียงกันงามๆเลยครับ ถึงทั้งนี้ ต่อตัวนี้เป็นกำแพงแล้วก็พันกลับมาครับ ผู้ใดพันงามก็งามแล้วครับ ดอกมันครับ บ่ต้องพันมาสุดเด้อครับเด้อให้มันเป็นแหลมๆสวยๆนะครับ แหลมๆสวยๆจังซี่ครับ ฉะนั้นให้มันใหญ่มาทางนี้ครับ ให้มันสวยๆเข้าสวยใหม่นะครับนะครับคล้ายๆลูกข่างครับ ได้แล้วครับบาดนี้ คือจริงๆบ่ต้องเป็นต้องพันจนเบิดได้ฟังที่เขาเอาเหลือไว้3 เม็ดนี่ก็ได้เลยครับเด้อ เอาแค่ว่าแนมเบิ่งผู้ใดมักสำใดพอดีงามแล้วก็สามารถตัดทิ้ง แต่ของผมในพันจนสุดเลยครับ สุดแล้วเฮ็ดจังไดบัดนี้นี่ครับไฟแช็กเขา บ่ต้องผูกครับอันนี้สูตรของผมเองเด้อ นี่ครับมันจังซี่มันเป็นร้อนๆครับบีบแป๊บลงไปเลยครับนี่ครับ นี่ครับ บีบติดไว้เลยครับ ถามว่ามันสิไม้ออกมาในอนาคตมันบ่ไม้ครับเพราะว่าเขามี เส้นอันนี้มันทับไว้อยู่ครับ นี่ครับ นี่มันทับไว้มันทับไว้อยู่บ่ไม้ออกครับ หรือถ้าไผ ว่ามันใจย่านมันไม้ครับ <laughs> วิธีสมัยใหม่เลยครับเด้อ มีกาวห้อน หยอดแป้ไว้อย่างหน่อยครับเนี่ย แต่ว่าอย่ามาหยอดถือขาพวกนี้มันนะครับเด้อ ขออภัยครับ กับกาวห้อนหยอดจังหน่อย ใช้ได้ครับ นั่นเป็นแบนครับ พอได้แล้ว เฮาก็สิมาจัดระเบียบมันนะครับเด้อบัดนี้ เดี๋ยวเราก็ดึงจังซี่ครับ จัดระเบียบมันครับ นี่ครับ หนังยางครับหัดเลยแบบนี้ครับ หัดเทิงๆเนี่ยนะครับพี่ นี่ครับ หัดไปอย่างสี่ครับ ตอนนี้ผมก็เฮ็ดฮอดขั้นตอนนี้ครับ ทีนี้มาถึงวิธีการผูกแล้วครับเด้อเฮาสิก็สิผูกหม้องนี้แล้วครับ หม้องที่เฮาพันสุดนะครับ สังเกตดีๆนะครับ นำมาเบิ่งวิธีการผูกครับ ผูกธรรมดานะครับ สอดอีกรอบหนึ่งครับ มันก็อยากหลุดกล้องอยู่เลยครับนี่ครับ นี่ครับ ให้มันตรงกับหม้องเฮาพันสุดนะครับ แล้วก็ดึงเลยครับ ดึงแน่นๆเลยนะครับเด้อตัวนี้ครับ แล้วก็นี่ครับ แล้วก็กลับด้านมาอีกครับ กลับด้านมา ผูกคือเก่าครับ สองคือเก่านะครับแล้วก็ดึงครับ แล้วก็ผูกอีกทีครับ เป็น3รอบนะครับ เพื่อว่ามันจะได้แข็งแรงมันอยู่
เอาต้นมะนาวหักเลยปลูกไม่เอาไปปลูก
ครับ ถ้าผู้ใดสังเกต <laughs> อันนี้มันสิคนละสีนะครับเด้อ เพราะว่าวิดีโอผมบ่บันทึกผมก็เลยมาถ่ายเพิ่มครับ แค่นี้เราก็ตัดใหม่ตัดเลยครับ เวลาตัดก็ระวังนะเด้อครับเด้อ ระวังมันโดนพวกนี้ครับ ว่าสันเราได้เริ่มขั้นตอนใหม่เลยนะครับ เนี่ย หยุดแล้วก็บีบ รับรองว่าหลุดครับ อันนี้ก็แกะออกเลยครับ บัดนี้เราก็สิจัดระเบียบมันนะครับเด้อ จัดระเบียบดึงทีละเส้นครับ บ่ให้มันทับเส้นกันครับ จัดระเบียบไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อบัดนี้ ครับ จัดให้มันเรียงเส้นกัน ให้มันสวยงามครับ บ่ให้มันทับกันครับ เราก็จัดระเบียบจั่งซี้ครับให้มันแล้วครับ นะครับอยู่เส้นไผเส้นมันจั่งซี้อย่าให้มันทับเส้นนะครับเด้อนี่ นะครับ นะครับเส้นไผเส้นมันนี่ครับนี่ครับ เส้นไผเส้นมันเห็นบ่ครับบ่ทับกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็ดึงให้มันเบี่ยงมาทางขวาจั่งซี้จักหน่อยนะครับเด้อ บ่ขึ้นตรงจั่งซี้นะครับ เพราะว่าเราสิได้มาทักคัดกันครับ ถ้าตรงก็ได้คือกันนะครับบ่เป็นหยังครับ มาครับบัดนี้ขั้นตอนนี้บัดนี้ นี่ครับ ที่ผมว่าเข็มนี่เอาไว้ใส่อหย่างนี้ครับ นี่ครับ ถึงขั้นตอนใส่เข็มนะครับบัดนี้ ซึ่ง บางคนบางท่านเพิ่นใส่อันนั้นเด้อใส่เอาอันนั้นเฮ็ดครับ ที่เขาทักไหมพรมนะครับ มันสิง่ายครับ แต่ผมด้นๆเฮ็ดเทื่อหนึ่งครับ ก็เลยเอาเข็มครับ นี่ครับ เริ่มเลยนะครับเด้อบัดนี้ สอดเข้าไปใต้นี่ครับ สอดกันระวังนะเด้อครับเด้อเพราะว่าเข็มมันสิ ไปทิ่มเอาได้นำมันสิเฮ็ดให้ได้เป็นอันนั้น บัดนี้เราก็สอดเส้นนี้ครับ ก็ดึงเบิ่งว่ามันเป็นเส้นใดนี่ครับเอาเส้นเดียวกันนี่ครับเนี่ย นี่ครับเส้นเดียวกันเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ สอด นี่ แล้วก็สอดคืน เส้นเก่านี่ครับ เพื่อเราสิดึงเส้นนั้นเข้ามา ลอดเข้ามาในนี้ครับนี่ครับ ให้เป็นเส้นเดียวกันนะครับเด้อ นี่ บ่ได้ลอดเส้นอื่นครับเป็นเส้นเดียวกัน นี่ครับ นี่ครับ แล้วเส้นหนึ่ง เส้นต่อไปครับไป นี่ครับ นี่เราก็ต่อเบิ่งเส้นใดเส้นนี้ สอดปุ๊บโอ้เส้นนี้เนาะเราก็ดึงเลย แล้วเราก็ สอดเอานะครับ นี่ครับ สอดคืนทางเก่าครับ นะครับสอดคืนทางเก่า แล้วก็ดึงครับ นี่ครับดึงให้มันลอด ออก แล้วไปสองเส้นครับ เส้นที่สามนี่ครับนี่ครับเฮ็ดคือเก่าครับ นี่ครับ เส้นใดเส้นใดนี่เส้นนี้ เส้นนี้เส้นเดียวกัน สอด คืน ดึงลอดนะครับ นี่ครับ เฮ็ดจังซี่ไปเรื่อยๆทุกเส้นจนรอบเลยนะครับเด้อ นี่ครับ พอเฮาเฮ็ดแล้วแล้วเฮาก็ดึงนะครับเด้อบัดนี้ดึงจักหน่อย บัดนี้รอบสองเด้อครับเด้อ เฮาสิข้ามเส้นนะครับ นะครับ เฮาสินะครับ ให้มันเป็นลายคัดนะครับ ผมสิเฮ็ดจังซี่นะครับย่านมันไปเสียบได้มันสิ เฮ็ดให้มันอันนั้นนะครับ สอดเข้าไปในขาม เฮาสิข้าม ถ้ามีแนวถักไหมพรมมันก็สิง่ายกว่ากันนะครับเด้อ แต่ผมใช้เข็มมาตลอด นี่ครับ จัดระเบียบบ่ให้มันทับกันครับ นี่ครับ เสร็จไปแล้วหนึ่ง อันนี้เส้นต่อไปครับนี่ สอดนี่ครับ สอดขึ้นที่เก่า ครับ เขาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆจนครบรอบคือเก่าเลยครับเด้อ แล้วสองรอบแล้วเขาก็ดึงอีกครับ นี่ครับสองรอบได้ประมาณนี้ เขาสิเฮ็ดไปเรื่อยๆ จนถักบ่ได้หมดเลยเด้อครับเด้อ นี่ครับนี่มันก็ยังถักได้อยู่ นี่ครับ นี่ ก็ยังถักได้อยู่ครับนี่ เขาก็สิถักไปอีกครับจนฮอดก้นหมองนี้นะครับ จนมันถักบ่ได้นะครับ บัดนี้เรามาถักอีกครับ รอบที่สามครับบัดนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเอาเส้นนี้นะครับเส้นนี้ เห็นว่ามันจะเป็นคัดกันอยู่ครับ ถัก ต่อไปเส้นนี้บัดนี้เส้นต่อไปครับนี่ครับ เราก็สอด นี่ครับ การระวังเข็มที่มือในเด้อครับเด้อ นี่ครับ สอดขึ้นมาเพื่อสิดึงได้ ขาให้มันรอดกับตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ รอบที่ 3 ครับ เฮาก็ถักไปคือกันกับรอบที่ 2 นะครับ จนรอบเลยนะครับเด้อ จนพี้ครับ วนกลับมา เฮาจั่งมาจัดระเบียบดึงเบิ่งว่ามันยังถักได้อีกบ่ คันถักได้อีกก็ถักอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าถักบ่ได้ก็พอครับ บาดนี้ผมขออนุญาตถักให้มันแล้วอีกนะครับเด้อ ย้านคลิปมันยาวไปหลายโพดครับ เพราะว่านี่ก็ยาวแล้วครับ แล้วแล้วครับ บาดนี้ครับ เพราะว่าถ้าถักไปอีกนี่ มันถักยากแน่ครับ เนี่ย ก็เลยพอครับ บาดนี้เฮาก็มาดึงครับ สามรอบ เนี่ย สังเกตว่าขามันสิบ่อยากท่อกันเท่าใดนะครับ เฮาเอาไม้นี่ ที่เฮามีครับท่าน หรือตะปูก็ได้นะครับเด้อ ถ้ามีตะปูหลายนะครับ สอดสามสี่ขาห้าขานี่ อย่าสอดขาเดียวนะครับ แล้วเฮาก็ดึงนี่ครับ เพื่อจะให้มันท่อกันครับ นี่ครับ สอดดึง สอดดึงครับ ครับ สอดดึง สอดดึงหมุนไปจนรอบแล้วครับ เพื่อให้ขามันท่อกันครับ บัดนี้เฮาก็มาสอดทุกขาเลยครับบัดนี้ จักสิได้หรือบ่ได้เด้อคลิปอันนี้ครับ เพราะว่า <laughs> เสียงบ้านข้างๆเพิ่นเปิดโทรทัศน์อยู่ครับ แต่คิดว่าบ่เป็นหยังดอกครับ บ่แม่นเพลงเนาะ สิผิดลิขสิทธิ์นี่ครับ เฮาก็สอดทุกขาแล้วก็หมุนจั่งซี้ครับ เพื่อให้ขามันท่อกันครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วครับ จอมแหเฮาบัดนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ จอมแหดอกบัว เพิ่นว่าดอกบัวตูม อันนี้ครับ พร้อมที่สิก่อสิสานนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อย จอมแหฝีมือเฮาเองครับ นี่ นี่ครับ ครับ ก็หวังว่า คือสิพอเข้าใจแล้วก็เฮ็ดได้เด้อครับเด้อ คันสงสัยหม่องใดก็ เม้นมาถามไว้ใต้คลิปเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมสิเข้าไปตอบสำหรับคลิปนี้ก็ คือสิขอจากพี่น้องไปก่อนนะครับเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็สำคัญที่สุด สำคัญหลายอีหลีครับอันนี้กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชม การติดตาม แล้วก็ทุกไลค์ทุกแชร์ สวัสดีครับ